ฮัลโหล <laughs> ข้ามสะพานมาเห็นรถตู้ ตาไวมะ โย่ ใครวะ
ไอ้
นี่ใครวะ
ใครอ่ะ
นุช
นุชเหรอ ไอ้ พาพานุชไปไหนมาบ้าง
ไป พานุชข้ามสะพานมากันแล้วล่ะ
ได้คนมาเลย เนี่ย ไป
ไปสะพานไปไงวะ ขึ้นไปข้างบนเดินเหรอ อ่ะ
ไม่เราไม่นัดปี รู้มีเสื้อแบบนี้
นัดแล้วว่ากูบอกปะวะว่าวันนี้วันนี้นี่
เสียดายเลยอดกินเลยอะ
กลับลงนี่ไง บีชที่แถวโรงแรม
แล้วไปใส่นะ
ตรงนั้นสวยกว่าเยอะเลยเฮ้ยปูเสฉวน มึงปูเสฉวนเยอะมากอ่ะ
มีเอามา นิดนึง ปรุงไหม นะ เอามาปรุงหรือว่า ปรุงไข่ว่าอยู่ในรถ ว่ากัน มีเวลา เดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้ว
อ้าวนี่เสร็จแล้วเหรอขึ้นไปข้างบนยัง tower tower มาแล้ว นี่ตรงนี้สวยกว่าปะ ข้างบนสวยกว่า ควรไปไหม เลย
ไปแล้วพี่จ๋า
เอา ไปแล้วนะ ครับ อ่ะไป
ไหนไหนของผมว่า
เอาหนึ่ง